สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองช่องทางนะครับYouTube ค่อนข้างที่จะขอปรับมุมนิดนึงครับ YouTube สูงไปนะฮะ โอเคเนาะ โอเคนะ สูงไปใช่ไหมสูงไปเอาออกอีกครับเอาลงอีก โอเคลงอีกได้ไหม ได้นะ โอเคครับ ทั้งทาง YouTube ทั้งทาง Facebook นะครับผมวันนี้ อาจารย์นันขออนุญาตนะครับมาพาพี่น้องที่เคารพของเรานะครับในการที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องสัญญาณชัดเจนนะฮะ สัญญาณชัดเจนภาพก็อาจจะ ฝั่งนี้นะ สองหน้ามากเกินไปใช่ไหมสองหน้ามากเกินไปก็แสงออกนะฮะ เราจะมาพูดคุยกันหลักการเรียนรู้พระเครื่องนะครับว่าเราส่องพระองค์หนึ่งเนี่ยครับส่องพระสมเด็จสักองค์หนึ่งนะฮะมีพระสมเด็จ สวยๆสวยขนาดนี้นะก็ยังมีคนบอกว่าตีเกนะครับยังมีคนบอกว่าเก ก็ เสียงนกเสียงกาอาจารย์ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ถ้าเรามีความรู้นะพี่น้องที่รักครับ เราจะไม่สนใจเสียง นกเสียงกาเสียงพวกที่อวดตนอวดเก่งอวดรู้นะครับที่จะมาสวดพระเรา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความรู้อาจารย์นันบอกตลอดเวลานะครับความรู้เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นยิ่งกว่าใดๆมีพระ10 องค์100 องค์ยังสู้มีความรู้นะครับ1 องค์ความรู้ไม่ได้ แล้ววันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันทั้ง2ช่องทางนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะฮะ ก็คือการศึกษาพระเครื่อง เราเป็นพระหนึ่งองค์นะฮะเราเป็นพระหนึ่งองค์เนี่ยเป็นพระหนึ่งองค์นะฮะทั้งทาง YouTube ทั้งทาง Facebook นะครับวันนี้ถ่ายทอดสด2ทางเลยเราเป็นพระหนึ่งองค์เนี่ยเราสามารถที่จะเป็นได้ทุกอย่างเลย มันจะเป็นทุกอย่างไปเอง โดยอัตโนมัติ นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริง เดี๋ยวอาจารย์ขอปรับมุม YouTube ให้พี่น้อง YouTube ได้เห็นหน้าอาจารย์ชัดๆก่อนนะฮะขอปรับมุมนิดนึงนะฮะ เอาให้ชัดลงมาหน่อย ถ้าอย่างนี้จะชัดนะฮะจะชัดเลยทาง YouTube ทาง Facebook ก็ขอปรับมุมองศานิดนึงนะครับ ขอปรับนิดนึง ชัดแล้วเนาะชัดแล้วเนาะ ก็ อยากจะบอกว่า ทันทีที่เราเป็นพระหนึ่งอย่างเราจะเป็นทุกอย่างเลย เราจะสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ไปเรื่อยๆครบไม่ว่าจะเป็นเบญจภาคีนะฮะพระเนื้อชินพระเนื้อดินพระเนื้อผง นะครับพระเนื้อว่านเหรียญรูปหล่อนะครับพระปิดตานะครับ หรือว่าเครื่องรางก็แล้วแต่ขอให้เราเป็นหนึ่งอย่างเราก็จะเป็นอย่างอื่นไปด้วยโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าหลักการเรียนรู้พระเครื่องเนี่ยมันไม่แตกต่างกัน หลักการเรียนรู้พระเครื่องมันใช้แนวเดียวกันนะวันนี้อาจารย์นันจะมาบอกหลักการเรียนรู้ แล้วก็หลักการพิจารณาอย่างละ4ข้อง่ายๆนะฮะ ซึ่งเชื่อว่าถ้าพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ทำตามหรือว่าเอาไปพิจารณาจะสามารถในการต่อยอดความรู้เรียนรู้ศึกษาพระเครื่องได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ ไม่ต้องไปอาศัยผู้อื่นมากเกินไป สังคมพระเครื่องของเราในปัจจุบันนะฮะก็อย่างที่เราเห็นนะฮะความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าไม่ใช่เซียนจะมีน้อยนะฮะ แต่อาจารย์นันกำลังจะบอกพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับท่ามกลางน้ำชานะฮะใส่น้ำผึ้งหน่อยนะฮะเสียงเราจะดีเสียงเราจะโอเคนะฮะใส่น้ำผึ้งนิดนึง ท่ามกลางแก้วน้ำชาแก้วกาแฟแก้วเนี่ยอยากจะบอกพี่น้องที่เคารพทุกท่านว่า มันไม่มีใครนะครับมาเก่งเกินใครไม่มีใครดีเกินใครและไม่มีใครฉลาดเกินใครในยุคปัจจุบัน ความรู้เรียนทันกันหมดครับความรู้เรียนทันกันหมดแน่นอน ความรู้ที่เราศึกษาเรียนรู้เนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้จงอย่าปิดกั้นความสามารถตนเองอย่าจะดูถูกตนเอง ว่าคนที่รู้เรื่องพระเครื่องจะต้องเป็นเซียนเท่านั้นคนที่รู้เรื่องพระเครื่องจะต้องเป็นญาติของเซียนเท่านั้นคนที่รู้เรื่องพระเครื่องจะต้องเป็นคนที่ คร่ำบอดมา 10-20 ปีไม่จำเป็น ยุคใหม่ของการเรียนรู้นะครับเราสามารถเรียนรู้องค์ความรู้หนึ่งที่คนหนึ่งเรียนรู้มาตลอดชีวิตโดยการต่อยอดจากองค์ความรู้ของคนคนนั้นนะครับได้ภายใน3เดือน6เดือนหรือได้ภายใน เดือนเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่ความมุ่งมั่นของเรา เพราะฉะนั้นองค์ความรู้เรียนทันกันหมด ไม่มีใครเหนือกว่าใครไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าใครในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคของการ ยุคของความดียุคของความจริง ยุคของการสืบค้นข้อมูลและยุคของการแบ่งปันนะครับ มันไม่ใช่ยุคมันหมดยุคของการเป็นทาสเรื่องความคิดแล้วนะฮะ มันหมดยุคของการโดนถูกครอบงำมันหมดยุคของการเป็นมาเฟียนะฮะ ข้าบอกแท้เองต้องแท้ถ้าเองไม่แท้ข้าจะต้องส่งลูกน้องไปกระทืบอย่างเงี้ย มันหมดยุคนั้นแล้วอาจารย์นันว่านะหมดยุคนั้นแล้ว มันเป็นยุคของการศึกษาเรียนรู้อย่างแท้จริงมันเป็นยุคของการแบ่งปันและเป็นยุคของการให้นะครับ และก็มันเป็นการยุคเป็นยุคของการที่เราจะบล็อกจะแบนคนที่ ดูถูกเหยียดหยามความคิดเราเข้ามา แสดงตนแสดงตัวว่าเป็นเทวดานะครับเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เราสามารถบล็อกสามารถแบนออกไปได้ต้องขอบคุณ Facebook ขอบคุณ YouTube ขอบคุณโซเชียลมีเดียที่มันทำให้เรา อยากมีเพื่อนคนไหนก็ได้ไม่อยากมีเพื่อนคนไหนก็ได้นะฮะเพื่อนที่ดีที่ศรัทธาที่คุยกันรู้เรื่องเราเก็บไว้เพื่อนที่ไม่ดีนะครับเราก็ส่งเขาไปอยู่ในกลุ่มที่เขาศรัทธากลุ่มที่เขาชอบ อยู่ในคนที่จริตเหมือนกับเขานะครับอันนี้ต้องขอบคุณนะครับโซเชียลมีเดียด้วยนะฮะ เอาละครับวันนี้เรามาดูกันว่าหลักการเรียนรู้พระเครื่องนะครับ เราเป็นหนึ่งองค์ นะเราเป็นสมเด็จหรือเป็นอะไรก็ได้หนึ่งองค์นะฮะอะไรก็ได้นะครับจุดเริ่มต้นอะไรก็ได้นะฮะเราเป็นหนึ่งองค์เราจะสามารถเป็นพระเครื่องทั้งหมดเลยโดยอัตโนมัตินะฮะโดยอัตโนมัติมันเป็นจริงหรือไม่นะฮะมันเป็นจริงหรือไม่นะครับ การส่องพระนะครับ อาจารย์นันมีคำแนะนำง่ายๆก็คือว่าเราต้องเริ่มต้นจากพระที่เราชอบที่สุดก่อน เพราะเมื่อไหร่ที่เราเริ่มต้นจากพระที่เราชอบที่เรารักเนี่ยเราจะศึกษาเรียนรู้ได้แบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยและไม่เบื่อ แล้วก็มีแรงบันดาลใจในการที่จะศึกษาเรียนรู้ในการที่จะส่อง อะไรก็ได้นะครับจะเป็นเหรียญจะเป็นเนื้อว่านจะเป็นหลวงปู่ทวดจะเป็นหลวงปู่ทิมจะเป็น พระสมเด็จจะเป็นพระนางพญาจะเป็นพระซุ้มกอจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราเริ่มเรียนรู้ไม่จำเป็น ว่าจะต้องเป็นพระ อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราเริ่มต้นอย่างหนึ่ง แต่ศึกษาให้จริงจังศึกษาให้ทะลุศึกษาให้เข้าใจนะครับหลักการศึกษาพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นดินชินผงว่าน นะครับ เบญจภาคีพระหลักๆนะครับแต่ว่าคำแนะนำก็คือให้ศึกษาพระหลักนะครับอันนี้ ไม่รวมในเรื่องของการ ศึกษาพระใหม่นะครับคือพระใหม่เนี่ยเป็นพระ พูดง่ายๆเป็นพระกระแสเป็นพระที่จะต้องโปรโมทเป็นพระที่จะปั่นราคาอันนี้ไม่รวมนะเรารวมถึงพระหลักที่มีมาแล้วเป็นหลักร้อยหลักพันปีหรือพระหลักๆที่เราเล่นกันเนี่ยเบญจภาคีเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงเนื้อว่านนะครับรูปหล่อเหรียญปิดตาเครื่องรางเนี่ยครับประมาณ9ชนิดนะฮะ9ชนิด เพราะฉะนั้นหลักการเรียนรู้นะครับหลักการพิจารณา4ข้อของอาจารย์นันที่มาแบ่งปันวันนี้นะครับมีหลักการเรียนรู้4ข้อหลักการพิจารณา4ข้อนะครับ ทั้ง2มุมนี้จะทำให้พี่น้องสามารถศึกษาเรียนรู้ได้อย่างชัดแจ้งนะครับด้วยตัวของท่านเองหลักการเรียนรู้ข้อที่1ครับ ก็คือเราจะต้องรู้ประวัติศาสตร์ของการ สร้างพระองค์นั้นนะครับเพราะพระทุกองค์มีประวัติศาสตร์โดยเฉพาะพระหลักพระเก่านะฮะมันต้องมีประวัติศาสตร์เราต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพระองค์นั้นเช่นพระซุ้มกอนะครับ อยู่ตรงไหนอยู่เมืองกำแพงเพชรใครเป็นคนสร้างพระยาลิไทยสร้างในช่วงปีพ.ศ.ไหนนะครับพื้นที่ภูมิประเทศตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะของหินศิลาแลงก็คือมีแร่เหล็กนะครับชนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็พื้นดินก็จะเป็นพื้นดินที่เป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ครับคือภูมิประเทศภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เราต้องรู้นะครับข้อแรกนะครับ พระผงสุพรรณคือพระภาคกลางพระภาคกลางนี่ก็จะเป็นพระ เนื้อดินละเอียดนะครับเนื้อดินละเอียดผสมว่านแล้วก็เอามาเผาอย่างเงี้ยครับ พุทธศิลป์ของท่านก็จะเป็นลักษณะอะไรก็เป็นปางมารวิชัยอย่างเงี้ยครับนี่คือประวัติศาสตร์ที่เราจะต้องรู้ เริ่มจาก1ก่อนนะฮะเริ่มจากข้อ1ก่อนศึกษาประวัติศาสตร์ ข้อ2ครับเราต้องศึกษากระบวนการสร้างกระบวนการสร้างสร้างจากอะไร สร้างจากเนื้อดินไหมสร้างจากเนื้อผงไหมนะครับพระสมเด็จสร้างจากผงปูนเปลือกหอย บวกกับมวลสารพระนางพญาสร้างจากนะครับเนื้อดินเมืองพิษณุโลกพระผงสุพรรณสร้างจากเนื้อดินภาคกลางนะครับเมืองสุพรรณบุรีอย่างเงี้ยนะครับเราต้องศึกษากระบวนการสร้าง1ประวัติศาสตร์2กระบวนการสร้างสร้างอย่างไรสร้างมาจากอะไรนะครับ อันที่3ครับเราต้องศึกษา กระบวนการสร้างนั้นก็จะมีมวลสารมีอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะครับรวมทั้งมวลสารรวมทั้งสิ่งต่างๆที่มารวมอยู่ อันที่3ครับเราต้องศึกษาพิมพ์ทรงนะฮะพิมพ์ทรงพุทธลักษณะของท่านนะฮะแรกสุดเนี่ยยังไม่ต้องไปลงลึกในเรื่องของตำหนิแต่เราต้องรู้โครงสร้างอนาโตมีหลักของพระก่อนเช่นพระนางพญาก็จะเป็นสามเหลี่ยมพระ สมเด็จก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะสี่เหลี่ยมที่ออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน่อยนะครับพระผงสุพรรณก็จะเป็นสามเหลี่ยมแต่ว่ามันเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมอย่างนี้พระรอดก็จะเป็นองค์เล็กๆนะครับที่เป็นลักษณะเราต้องเข้าใจอนาโตมีโครงสร้างหลัก พุทธศิลป์ของพระก่อนนะครับไม่ใช่จู่ๆจะไปจำตำหนิเรา อันนั้นมันเป็นการลัดขั้นตอนไปถ้าการศึกษาเรียนรู้ที่ถูกต้องต้องรู้จักอนาโตมีของพระพุทธลักษณะพุทธศิลป์ของพระก่อน นะครับพอเรารู้จักพุทธศิลป์เราค่อยไปลงลึกเรื่องตำหนิเรื่องอะไรต่างๆมันจะทำให้เราศึกษาได้ง่ายนะครับ อันนี้หลักการเรียนรู้นะข้อที่3นะครับข้อที่4ครับเราจะต้องมีองค์ครูในการศึกษาเรียนรู้นะครับถ้าเรามีองค์ครู จะเป็นองค์ครูถ้าเราศึกษาสายอนุรักษ์นะครับองค์ครูสายอนุรักษ์ก็ศึกษาจากองค์ครูครูบาอาจารย์สายอนุรักษ์ถ้าเราเน้นสายสากลสาย พาณิชย์นะครับเราก็ศึกษาองค์ครูจากสายสากลสายพาณิชย์เพราะว่าองค์ครูของ แต่ละคนแต่ละองค์ความรู้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยสไตล์ของอาจารย์นันจะเน้นให้ศึกษาตั้งแต่สายอนุรักษ์ไปก่อนนะครับแล้วก็ยาวไปจนถึงสายสากลสายพาณิชย์นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่เรารู้ทั้งหมดกอไก่ถึงฮอนคูกเมื่อเรารู้ทั้งหมดแล้วเราเข้าป่าไปนะครับ เราไม่ได้เห็ดเราก็ได้กิ้งก่าไม่ได้กิ้งก่าก็ได้นกไม่ได้นกก็ได้กระแตไม่ได้คือไม่ใช่ตั้งใจเข้าป่าไปเพื่อจะเอาช้างอย่างเดียวมิฉะนั้นท่านจะไม่มีกิน นะฮะ เล่นพระเครื่องเล่นสายสากลอย่างเดียวอนุรักษ์ไม่ยุ่งไม่สนไม่แตะนะครับมึงเล่นพระปลอมไม่ได้สวดไปวันๆชาตินี้คุณก็มีเป็นไม่มีปัญญาได้พระสมเด็จมาห้อยคอหรอกครับอาจารย์นั้นพูดเลยนะ ชาตินี้ทั้งชาติถ้าคุณมุ่งสายสากลอย่างเดียวคุณก็ไม่มีปัญญาได้พระสมเด็จมาห้อยคอ เพราะอะไรครับเพราะพระสมเด็จราคา 20-30 ล้านคุณจะขายนากี่แปลงไปเช่า ใช่ไหมครับ คุณจะขายนากี่แปลงไปเช่าคุณจะมีเงินเช่าสู้เศรษฐีได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับ การเรียนรู้ที่ถูกต้องก็คือเข้าป่าเจอเห็ดเก็บเห็ดเจอผลไม้เก็บผลไม้เจอ กิ้งก่าเอากิ้งก่าเจอนกเอานกเจอกระแตเอากระแตเจอกระต่ายเอากระต่ายเจอม้าเอาม้านะครับก็คือเรียนรู้ตั้งแต่สายอนุรักษ์ไปจนถึงสายสากล แล้วอย่าไปเหยียบย่ำพระคนอื่นอย่าไปสวดพระคนอื่นอย่าไปอวดตนอวดรู้อย่าไปอวดว่าเป็นคนที่ มีความสามารถจริงๆก็เป็นแค่สุนัขรับใช้นะครับของคนบางคนเท่านั้นนะฮะไม่อยากจะบอกนะพวกที่อวดตนอวดรู้อวดเก่ง คุณรู้แค่พระหน้าเดียวอย่างเดียวแล้วคุณก็ท่องมาจำมาแต่คุณไม่ได้รู้เลยว่าอย่างอื่นมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาอวดกงอวดเก่งพวกนี้เป็นได้แค่สุนัขรับใช้นะ ต้องขออภัยที่ต้องพูดแรงๆนะฮะ รับได้ก็ รับไม่ได้ก็บล็อกอาจารย์ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ที่ถูกต้องต้องเรียนรู้ตั้งแต่สายอนุรักษ์ไปจนถึงสายสากลแล้วก็อย่าเหยียบย่ำพระผู้อื่นอย่าสวดพระผู้อื่น ครูบาอาจารย์ดีๆที่เขาสอนเขาจะสอนให้เกียรติผู้อื่นเขาไม่ได้สอนให้เหยียบย่ำองค์ความรู้ของผู้อื่น นะครับผู้ที่มาสวดมาอะไรต่างๆอวดตนอวดรู้เนี่ยอาจารย์นันอยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงมีปัญญาหาสมเด็จสายสากลที่มึงเทิดทูนนักหนาเนี่ยได้หรือเปล่าสักองค์ไหม นะครับมึงจะขายนากี่แปลงมึงจะขายทรัพย์สมบัติของมรดกของพ่อแม่มึงกี่แปลงมึงถึงจะซื้อพระสายสากลได้สักหนึ่งองค์นะครับพระสมเด็จ นะฮะเพราะฉะนั้นความสำคัญของการเรียนรู้ก็คือต้องเรียนรู้ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก ต้องเรียนรู้ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก เรียนรู้ให้หมดนะครับแต่เรียนรู้แบบคมในฝักไม่ใช่เรียนรู้แล้วเอาไปทำลายผู้อื่นเอาไปเหยียบย่ำผู้อื่นเอาไปว่าผู้อื่นอย่างนั้นมันเป็นการเรียนรู้ที่โง่เขลาเบาปัญญามันเป็นการมีความรู้แล้วเอาไปทำลายไปเหยียบย่ำผู้อื่นเนี่ยมันไม่ถูกต้อง นะครับพี่น้องที่รักนะฮะคนดีก็มีเยอะนะครับสายสากลเซียนดีๆก็มีเยอะนะครับแต่คนเลวๆก็มีพอสมควรนะ คนเลวๆพวกที่ชอบสวดพระผู้อื่นพวกที่ชอบอวดตนว่ายิ่งใหญ่นะฮะ จริงๆมันก็ไม่ได้กินข้าวทีเดียวทีละกระสอบหรอกมันก็กินทีละคำเหมือนกันนะฮะ มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหนือกว่าใครทักเท่าไหร่นะครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย นะเพราะว่าความรู้เรียนทันกันหมดแต่ความดีต่างหากที่มันจะคงทนนะพี่น้องที่รักนะเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวอย่าไปซีเรียสใครมาสวดพระเราถ้าเรามีความมั่นใจเรามีความรู้เราจะห้อยพระสายอนุรักษ์เราจะห้อยพระอะไรมาเรื่องของเรานะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของคุณมาเสือกนะฮะมาเสือกมาสลอมาสวดพระคนอื่นมาว่าพระคนอื่นเพื่อจะอวดตนว่าเก่งว่านั้นมันไม่ใช่ลักษณะงั้นเนี่ยคือมันเป็นได้แค่ ชั้นต่ำอ่ะ ความคิดชั้นต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าให้ได้ว่านะครับคือไม่อยากว่าใครอยู่แล้ววันๆหนึ่ง นะฮะแต่ว่าบางครั้งการเข้ามาตอบตำหนิว่ากล่าวอวดตนอวดเก่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ ทุกคนมีครูบาอาจารย์ทุกคนมีสมองทุกคนมีสติปัญญาหมดนะครับเลย20มาแล้วเนี่ยมันเท่ากันหมดแล้วครับเรื่องสติปัญญานะฮะเพราะฉะนั้นหลักการเรียนรู้พิจารณา4ข้อแรกนะครับหลักการเรียนรู้นะครับ1เราต้องรู้ประวัติศาสตร์ของการสร้างพระ2เราต้องรู้กระบวนการสร้าง มวลสารต่างๆนะครับ3เราต้องรู้พุทธลักษณะพิมพ์ทรงมวลสารนะฮะพุทธลักษณะโครงสร้างหลักของพระเป็นอย่างไรนะฮะ4เราต้องมีองค์ครูในการศึกษาเรียนรู้นะครับนั่นคือการหลักการเรียนรู้4ข้อทีนี้หลักการพิจารณา4ข้อหลักการพิจารณาเนี่ยอาจจะแตกต่างจากหลักการเรียนรู้นิดหน่อยนะครับหลักการพิจารณา4ข้อก็คือ1นะครับ เราจะต้องเข้าใจธรรมชาติของพระชนิดนั้นๆเช่นพระสมเด็จนะฮะพระสมเด็จหนึ่งองค์เนี่ย พระสมเด็จหนึ่งองค์เนี่ยจะมีธรรมชาติให้เราได้ศึกษา จะมีธรรมชาติให้เราได้ศึกษาธรรมชาติของพระก็คือ ความแตกต่างที่ลงตัว นะฮะธรรมชาติคือความแตกต่างที่ลงตัวธรรมชาติคือสิ่งที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นมาแต่ว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมาเช่นอะไรครับ การเวลาผ่านไปมันก็จะยุบจะย่นมันก็จะแตกก็จะปริก็จะย่อยสลายไปก็จะเกิดการเป็นรูเป็นร่องนะครับคราบลักที่เคยลงไว้มันหลุดล่อนออกไปอย่างเงี้ยน้ำมันตั้งอิ๋วที่เคยมันอยู่ข้างในมันซึมออกมาข้างนอกนะครับมันอยู่บนพระอย่างเงี้ยอันนี้คือธรรมชาตินะครับเราจะเห็นธรรมชาติสีสันต่างๆวรรณะต่างๆคือธรรมชาติธรรมชาติของพระซุ้มกอธรรมชาติของพระรอดธรรมชาติของพระผงสุพรรณเมื่อก่อนอาจารย์นั้นไม่เข้าใจคำว่าธรรมชาติธรรมชาติคืออะไรอาจารย์ ธรรมชาติอาจารย์บอกผมหน่อยว่า1 บวก 1ถ้ามันบอกออกมาสักคำหนึ่งว่าคืออะไรธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่เราต้องรับรู้ได้ด้วยความรู้สึกมันไม่สามารถขีดออกมาเขียนออกมาว่าธรรมชาติคือ1 บวก 1เท่ากับ2ธรรมชาติคือ2 บวก 2เท่ากับ4มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นธรรมชาติมันจึงเป็น เสน่ห์ของการศึกษาพระเครื่อง นะครับธรรมชาติของเหรียญหล่อ ธรรมชาติของพระหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยจะแตกต่างจากธรรมชาติของพระรูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะเป็นพระรูปลอยองค์เหมือนกันรูปเหมือนกันแต่พระหล่อหลวงพ่อเงินนะครับกับพระที่เหรียญปั๊มของหลวงพ่อเดิมเนี่ยมันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเพราะฉะนั้นคือธรรมชาติเราต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนนะฮะเพราะนี้นี่คือหลักการพิจารณาถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาตินะฮะเหรียญอย่างเหรียญปั๊มเนี่ยมันกระแทกลงมามันจะต้องมีความตึงมันจะต้องมีความคมมันจะต้องมีเขาเรียกว่าอักขระต่างๆจะต้องตั้ง90องศากับพื้นอย่างเงี้ยคือธรรมชาตินะครับธรรมชาติเราต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนนะครับ อันที่สองครับเราต้องเข้าใจนะครับ ในเรื่องของจะขอใส่แว่นก่อนนะครับต้องใส่แว่นนะครับ ในเรื่องของความเก่านะครับความเก่า ธรรมชาติกับความเก่ามาด้วยกันก็จริงอยู่แต่ความเก่าเนี่ยบางครั้งถ้าพระ150ปีนะครับพระสมเด็จ140 150ปีเนี่ย เก็บดีขนาดไหนก็ต้องมีความเก่าหลงเหลือให้เราได้สัมผัส นะครับ ธรรมชาติของพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน100กว่าปีธรรมชาติของหลวงพ่อเงินนะครับ100กว่าปีเนี่ยมันจะต้องมีสนิมโลหะต้องมีออกไซด์ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยความเก่านะฮะ ระหว่างธรรมชาติของเหรียญคณาจารย์โบราณนะครับทองแดงสมัยเก่ากับทองแดงสมัยใหม่มันจะไม่เหมือนกันทองแดงเก่าเนี่ยมันจะเป็น เนื้อทองแดงนะครับที่ซีดที่ตายแล้วมันจะแตกต่างจากทองแดงปัจจุบันที่มันสดใหม่อย่างนั้นคือความเก่า นะครับ เนื้อ ทองเหลืองของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ย100 กว่าปีเนี่ยมันจะเป็นทองเหลืองที่ตายแล้วทองเหลืองที่ตายแล้วก็คือสีมันจะซีดมันจะหมดยางบางครูบาอาจารย์บางท่านก็ใช้คำว่ามันหมดยางนะครับมันตายแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะแตกต่างจากพระที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับมันจะมีความสดความใหม่แต่ว่าธรรมชาติความเก่าเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะข้อหนึ่งคือธรรมชาติโดยรวมขององค์พระนะฮะหลักการพิจารณานะข้อ2ก็คือความเก่านะฮะ คำว่าเก่าก็คือเก่านะฮะไม่สามารถคือ สมมุติว่ามันเก่าเนี่ยทำให้มันเก่าเนี่ยถ้าคนที่เขาเก่งจริงๆปรมาจารย์จริงๆครูบาอาจารย์จริงๆเขาจับขึ้นมาเขารู้เลยว่าเก่าจริงกับสมมุติให้เก่าเก่าเนี่ยน้ำยามาชุบมาเคลือบทุกวันนี้ไม่มีน้ำยาทำให้เก่าก็ได้เอาไปหมักเอาไปอะไรก็ได้แต่ว่ามันไม่สามารถหลุดรอดสายตาของครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความเชี่ยวชาญได้ นะครับมันไม่สามารถหลุดรอดได้นะครับการศึกษาพระเครื่อง สมัยนี้เท่านั้นแหละครับที่มีคอร์สมีอะไรที่อาจารย์นันจะทำออกมาแต่สมัยก่อนมันเป็นครูพักลักจำหมด ข่าวดีนะอาจารย์นันจะทำคอร์สพระเครื่องออกมาพระหลักๆออกมาทั้งหมดเลยเป็น basic การศึกษาเคล็ดลับ basic สไตล์อาจารย์นันเนี่ยใครสนใจเรียนรู้เนี่ยเอาแบบราคาไม่ถึงพันเนี่ยหลักร้อยเนี่ยฮะหลักร้อยทำให้ท่านรู้พระนางพญาทั้งหมดตั้งแต่ประวัติจนกระทั่งถึงตำหนิพิมพ์ทรงเนี่ยหลักร้อยเนี่ยทำให้ท่านรู้พระรอดทั้งหมดตั้งแต่ประวัติจนกระทั่งตำหนิพิมพ์ทรงต่างๆองค์ครูด้วยเนี่ยอาจารย์นันเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านยินดีที่จะจ่าย เพราะการศึกษาพระเครื่องสมัยก่อนมันไม่มีคอร์สอย่างนี้หรอก แต่ว่าอาจารย์นันเชื่อว่าการมีคอร์สทำให้คนรุ่นใหม่ศึกษาพระเครื่องได้ง่ายขึ้นทำให้คนที่เข้าใจยังไม่ครบ360องศาได้เข้ามาทบทวนได้เข้ามาศึกษา นะครับมันเกิดแรงบันดาลใจเมื่อเช้านี้ก็มีท่าน เป็นเขาเรียกคนที่มาลงคอร์สนะครับท่านให้เกียรติมาลงท่านเป็นทนายความอายุตั้ง70นะครับ ไม่ได้เก่ง Facebook แต่ว่าช่วยให้ลูกๆหลานๆมาทำแล้วก็ลงเรียนและท่านก็กรุณาโทรมาบอกว่าอยากจะให้ทำคอร์สทั้งหมดก็เป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์นั้น นะฮะ ทำ basic นะครับเป็น basic ไม่ใช่ว่าทำแบบคือเรียนจบปุ๊บต้องเป็นเซียนเลยแต่คุณเรียนจบปุ๊บคุณเอาไปต่อยอดได้อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดี นะฮะ คืออะไรก็มาไม่มาหยุดยั้งอาจารย์นันได้นะครับถ้ามีความตั้งใจก็ทำไปเพราะเราเชื่อว่าคนที่รักศรัทธาเราก็มีคนที่ไม่รักไม่ศรัทธาเราอย่างมากเขาก็เข้ามาบ่นมาอะไรเราบล็อกเราแบนออกไปก็จบไปอยู่คนละโลกนะครับอยู่ประเทศไทยเหมือนกันอยู่โลกใบนี้เหมือนกันแต่ว่า Facebook เปิดโอกาสให้เรา กีดกันพวกที่เราไม่ชอบไม่ถูกชะตาหรือไม่ถูกชะตาเราออกไปอยู่คนละโลกได้นี่คือข้อดีของ Facebook นะต้องขอบคุณนะ นั่นคือหลักการพิจารณาข้อที่2อันแรกก็คือ ธรรมชาติอันที่2ความเก่านะครับอันที่3ก็คือเนื้อหา นะครับเนื้อหาเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างพระสมเด็จเนี่ยเนื้อหาสำคัญกว่าพิมพ์ถ้าเป็นสายอนุรักษ์นะฮะแต่ถ้าเป็นสายสากลเขาก็จะบอกว่าพิมพ์สำคัญกว่าเนื้อหา แต่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสำคัญกว่าหรือพิมพ์สำคัญกว่าสุดท้ายก็ยังมาอยู่ที่การพิจารณาเจาะลึกลงไปนะครับในเนื้อหามวลสารว่า ส่องเข้าไปนะครับอย่างพระสมเด็จเนี่ยเม็ดแดงพระซุ้มกอมีไหมเม็ดดำมีไหมเม็ดกรวดเทามีไหมเม็ดขาวมีไหมเม็ดน้ำตาลมีไหมลักษณะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องมาอยู่ที่ลักษณะของเนื้อหามวลสาร นะครับเนื้อหามวลสารก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับที่เราจะต้องรู้ต้องเข้าใจ นะครับเนื้อหามวลสารนะฮะอันต่อไปครับหลักการพิจารณาก็คือตำหนิพิมพ์ทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของ พระแต่ละชนิดนั้นๆทีนี้แหละครับพอเราเข้าใจประวัติศาสตร์เข้าใจในเรื่องของธรรมชาติเข้าใจความเก่าเข้าใจเนื้อหามวลสารแล้วค่อยมาเจาะลึกตำหนินะฮะตำหนินะครับโดยเฉพาะในสายสากลจะให้ความสำคัญกับตำหนิเป็นหลักแต่ว่าในสายอนุรักษ์นะครับจะให้ความสำคัญกับเนื้อหาธรรมชาติเป็นหลักเพราะว่าจุดประสงค์ต่างกันสายสากลก็คือ พระแท้ต้องขายได้พระขายไม่ได้ก็จะเป็นพระปิดพิมพ์พระเก๊ไปเพราะว่าเล่นเฉพาะพระที่ขายได้เพราะจุดประสงค์คือเล่นพระเพื่อขายพระ จุดประสงค์ไม่ได้สะสมพระจุดประสงค์ของสายสากลคือเล่นพระเพื่อรวยเล่นพระเพื่อขายพระไม่ได้เล่นพระเพื่อสะสมนะครับเล่นพระเพื่อขายพระแต่จุดประสงค์ของสายอนุรักษ์ก็คือเล่นพระเพื่อสะสมเพื่ออนุรักษ์มันจะต่างกันเพราะฉะนั้นอย่าไปว่ากันถ้าเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเรามันก็จบนะฮะ ทุกคนเข้าใจกันจบนะฮะชอบสายไหนสะสมสายนั้นชอบสายไหนศึกษาสายนั้นไม่จำเป็นต้องเข้ามาว่งมาว่าใน YouTube ของอาจารย์มีคนมาสวดเป็นพระองค์นี้ปลอมอย่างนี้โอ้โหคุณรู้ได้ขี้เล็บผมหรือเปล่าคะนั่นแหละคนที่มาสวดนะฮะคุณรู้ได้ขี้เล็บผมไหมอย่าพูดว่ารู้เยอะเลยขี้เล็บผมนะคุณรู้ไหมนะฮะคุณรู้สักเท่าไหร่หรือคุณรู้องค์เดียวที่ในหนังสือที่คุณมีเนี่ยองค์เดียวที่เขาบอกว่าแท้นะคุณรู้แค่นั้นหรือคุณรู้เท่าขี้เล็บผมไหมเท่านั้นแหละคือที่เขามาสวดนะอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกแต่ก็แบ็คบล็อกแบนออกไปนะครับ คือการศึกษาที่ดีที่สุดก็คือการให้ความรู้ของคนได้ไปต่อยอดไม่ใช่ไปบอกเขาว่าอย่างนี้ต้องแท้อย่างนี้ต้องเก๊1 บวก 1 เท่ากับ 2กองในทฤษฎีเนี่ย1 บวก 1 เท่ากับ 2แต่ในความเป็นจริงกองทราย2กองรวมกันมันไม่ได้2มันได้1กอง นั่นคือชีวิตจริงทฤษฎีการศึกษาพระเครื่องก็เหมือนกันคุณจะใช้หลักการ1 บวก 1 เท่ากับ 2ไม่ได้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้ถึงแท้ต้องนี้นี่นี่ โอเคนั่นคือสายสากลใช้สไตล์นั้นถูกต้องก็แล้วแต่แต่ว่าสายอนุรักษ์มันต้องใช้พิจารณาองค์รวม สายอนุรักษ์ต้องพิจารณาองค์รวมนะครับไม่ใช่ไม่มีจุดนี้พระทั้งองค์จะเก๊ไม่มีเม็ดนี้พระทั้งองค์จะเก๊มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เลยหลวงปู่ทวดเหมือนกันถ้าไม่มีเม็ดสีแดงๆนะครับ เขาเรียกอะไร ว่านอะไรนะแดงๆอ่ะ จำไม่ได้ว่านอะไรนะ ว่านสบู่เลือดไม่มีเม็ดว่านสบู่เลือดเม็ดเดียวพระหลวงปู่ทวดทั้งหมดแท้หมดนะครับไม่มีเม็ดนี้เม็ดเดียวเก๊โอ้โถ ถ้าพิจารณาอย่างนั้นก็ตามใจ นะครับแต่ว่าอาจารย์นันอยากจะบอกว่าเราควรพิจารณาองค์รวม องค์รวมนะครับองค์รวมถ้าเราพิจารณาองค์รวมเนี่ยเราจะไม่ กันพระแท้ที่ไม่มีบางสิ่งบางอย่างออกไปมันจะทำให้เราพิจารณาได้อย่างมีความสุข แล้วการศึกษาพระเครื่องที่ดีที่สุดนะครับก็คือการไม่ว่ากันไม่สวดกันไม่ทำลายกันแต่เข้าใจกัน ช่วยกันเป็นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ชอบแบบไหนเพื่อนชอบแบบไหนโอเคเพื่อนชอบสไตล์ไหนโอเคนะครับแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกินกาแฟร่วมแก้วกันกินกาแฟร่วมกันได้พูดคุยกันได้ นะครับไม่ได้มีหน้าที่ต้องมาบ้ากันต้องมาว่ากันนะครับ ถ้าอยู่บนสังคมของการตำหนิติเตียนการว่ากันเนี่ยคุณจะหาความสุขไม่ได้เลย ต่อให้คุณมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ยคุณก็หาความสุขไม่ได้ แต่ถ้าอยู่บนสังคมของการแบ่งปันของการให้ของการเข้าใจกันเนี่ย แม้ชอบไม่เหมือนกันคุณก็มีความสุขได้นะครับแม้สะสมไม่เหมือนกันคุณก็มีความสุขได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะให้พี่น้องชาวพระเครื่องทุกคนได้มีความสุขในการศึกษาในการสะสม ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาหาสวดแต่พระคนอื่นตื่นขึ้นมาหาว่าแต่คนอื่นนะครับ มันเป็นนิสัยจริตที่แย่นะครับไม่ควรทำนะพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับฝากด้วยนะครับ แล้วก็นี่คือหลักการพิจารณา4ข้อทั้งในเรื่องของหลักการเรียนรู้และหลักการพิจารณาทบทวนอีกครั้งหลักการในการเรียนรู้นะครับ4ข้อข้อแรกครับเราต้องรู้ประวัติศาสตร์ของการสร้าง เราต้องรู้กระบวนการของการสร้างนะครับอันที่2นะครับอันที่3เราต้องรู้ พุทธลักษณะพิมพ์ทรงนะครับอันที่4เราต้องมีองค์ครูนี่คือหลักในการเรียนรู้นะครับหลักการพิจารณา4ข้อนะครับข้อที่1ก็คือเราต้อง รู้จักธรรมชาติโดยรวมของพระนะฮะข้อที่2เราต้องรู้จักความเก่านะฮะข้อที่3เราต้องรู้จักเนื้อหามวลสารนะครับข้อที่4เราต้องรู้จักตำหนิเอกลักษณ์พิมพ์ทรงเจาะลึกลงไปอันนี้คือหลัก4ข้อ คือเราเป็นพระหนึ่งอย่างเนี่ยมันใช้หลักการนี้ในการศึกษาเรียนรู้ได้ทั้งหมดเลย ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องไม่มากก็น้อยในไลฟ์สดนี้นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับยังไงอาจารย์นันก็ยังเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ยังอยู่ใต้คำว่าพระเครื่องอยู่ใต้คำว่ามรดกแผ่นดินนะครับมรดกทางวัฒนธรรมที่เรียกว่าพระเครื่องเพราะฉะนั้น ทุกอย่างก็คือการช่วยกันส่งเสริมช่วยกันในการพัฒนาช่วยกันในการแบ่งปันมันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนทุกๆฝ่ายอย่างแท้จริง นะครับ เจอกันใหม่ในไลฟ์สดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทั้ง2ช่องทางทั้งทาง YouTube ทั้งทาง Facebook สวัสดีครับ